ในวันที่ท้อแท้เหนื่อยแรง อ่อนล้าแต่ว่าต้องแต่งหน้านะคะนี้เราจะใช้แต่คอนซีลเลอร์ในการแต่งหน้านะคะ จะไม่ลงรองพื้น ถ้าเป็นคอนซีลเลอร์ To Skin ของ Intuit นะคะ คือสำหรับรอยสิวหรือจะใช้แทนรองพื้นนะคะ คอนซีลเลอร์ควรเป็นสีที่ค่อนข้างพอดีผิวนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะแบบลอย ก็เหมือนเวลาเราเลือกรองพื้นนะคะ แบบต้องระวังไม่ให้มันแบบขาวไปเดี๋ยวมันลอย แต่ถ้าใครชอบหน้าขาวๆก็ไม่ว่ากันนะคะสำหรับรอยสิวเราใช้เป็นเบอร์ 03 นะคะตานี้ไม่อยากให้ขาวมากนะคะเราจะใช้เป็นเบอร์ 02 ใช้เบอร์ 1 นะคะ ในการลงบริเวณที่เป็นไฮไลท์ ก็คือ T-zone จมูกหน้าผากเราอาจจะแต้มใต้ตานิดนึงให้แบบมันมีความสว่างขึ้นมา สีไม่ต้อง คอนซีลเลอร์เบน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  นี่คือเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้ลงรองพื้นใดๆเลย